คากรีชาเต๋อเลยลองเงินจาเต๋้หนได้แน่นอนเลยได้อยู่หรอกคือข่อยเบาและข่อยเบารัดด้ยข่อยเนาะน้อยๆว่าโอ้ยเกมมาล่อชาวเต๋จังชั่นจังสี่ตู้เย็นนะนะบอดอกเนาะบัวจีขึ้นแม่บ้านนะเพร่แล้วก็เขาเมนีกรเนาะบอกแบบว่าอ้ยบอกตะวันรุ่นเลยเนาะถ้าเราลุ้นบิ่งเลย โอเคน้องพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้น้องพี่น้องเนาะกะมาพบมาพ่อเนาะกับทางซองพอน้องมินนี่ซาแนวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เนาะกะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของอ่าสาวจอยสาวพลคือเก่านาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านดงมกยางพี่น้องเลยพนทางสาวจอยเพื่นกะฟากันคนบล็อกแวเซลอยู่นาองพี่น้องเนาะ จังไดเด้สีกอมอนี่บ่เนาะฮะเนาะมุนี่ก็ถือว่าทางทีมงานกนะมาหลายขู่หลายคนอยู่น้องพี่น้องเนาะอ่ะจังไดกะข้อกาดทักทายสบายดีกบพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขู่สู่คนบว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําพี่น้องเลยกะยินดีเข้าสู่ซ่องเนาะ อ่าพอน้องมินนี่แชนแนลเด้อน้องพี่น้องเนาะกะเขามาเบิ่งมาช้มสวยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในน้องพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพอผ่านกดยูทูบไว้พี่น้องเลยอ่านี่กะอ่าทุกเนาะอ่าทางทางชทางเพิ่นกับโบย่าคนเองเด้อนี่นี่เนาะอ่าคนเสี่ยวเชี่ยวนี่อ่ะเนาะอ่าบ้าอ่าแนวเติมพลัง <laughs> đôi, rồi, rồi. À, ôi, việt, <laughs> đôi đôi đôi, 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 đôi. <laughs> hả à ôi bảo à, việt bữa đấy khôn cần chạy tường mà lăng mà sa sa chơi thì tường cần bao giờ chơi em tường cần áo luôn đó rồi áo sao vai đi nó à, ui nó khôn bóc cái khứ phù ngam thôi bà mua gì bà ô nó, nó. chỉ cô mới đấy là hả đưa nhau một hũ bò แต่ว oui, um ่าขนไว้ก่อนคำตอบนี่ถาเอาเลยเอาเลยโอ้เลือดเสือได้เจ้าเคยกินบ้างเยี่ยมเชื้อนี่เลือดเสือนี่อ่าคำตอบมือใดก่อนนี่แม่นถาทางไอเตียงเนาะอืมทางไอเตียงคนก่อนมาสั่นโอ้คนอ่าคนไหวเป็นจุดเป็นจุดนะนี่ช่างเพื่อนเขาบอกนี่ เออนาเดนนาเดนมันก็ดีไ no. ด si si ้หรอก็ย no. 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 ังบ่ยากอ่ะเที่ยวขนเด้เออกองใดก็จ้ำห้องนั้นรถเนาะอืมห้องเที่ยวเยอะอ่าแต่ว่าจังไดอ่าตู้ยกตู้เย็นเจ้าก็อยากได้น้ำมูอยู่บ่อยากได้อยในได้โยแต่หน่อยเอฟซีจะให้ข่อยเนาะยชิว่าชั้นวน่อยซีข่อยแก่มานี่ย่านพื้นเขาใจพิษว่าซีเมนของเจ้าน่ะอ่าแต่ว่าเออเนาะถามเซฟเซฟบางกอน นี่ได้เนาะเออแต่ว่าชาวจอยนี่ได้นอกแต่น้ำได้แล้วเนาะโอ้ยเขอนชาดลั่นเป้นได้ก็บชิได้คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะตัวเย็นนั่นเนาะเออนี่บ่อหลัดบ่อก่อนได้บ่อตาเนาะเพราะว่าเออเพราะว่าที่ใดบ่อตาก็เข้ามานี่อยู่แล้วสินะเพราะว่าทางผ่านขึ้นไปอยู่แล้วเนาะฮ่ามาเฮือนชาวที่สิปอนด์วะเอ้ยเนาะคิดวาไปนั่งที่ปูนคงแพงนี่คิดว่าของแพงนี่ เอาชำคอยว่าเอาขึ้นไปบ้านหน้าแพกนี่เจ,จ้เาคิดว่าของไผ่บุ๊มีสาโมเสาจะน,น,น้องเบิ้นเนาะน้องลูกปลาแล้วก็แม่น้องต้นก้าเนาะแล้วก็ไผ่อีกเนีน่ยบ้านให้ลืมเลยแล้วก็เอื้อยเอย<ห>นะื้อยเออน้องจอมแล้วก็เอื้อยเอื้อยหน้าเนาะ หลายคนอยู่หลายคนนะเฮด้าี่กำมืเชือกสาวแต๋าหุ่นก็มือ้ยบิวนี่ปื๊ดเจ้าเอฟซีเข้ามาเบิ่งเราเจ้าเจ้านี่เป็นห้องเราหนองมัว่าในบ้านเพิ่นเมื่อชงทอกันเทื่อะไะเพิ่นโดนยีคาาเมื่อชงแะไรบ้านนี้ยเฉพาะจะบาเห็นเรามาตวเ่นในบ้านเมื่อชงกันเทื่อะไะเมื่อชงแล้วเข้ามาเมื่อชงแล้วเข้ามาวันนี้วันคาดเมื่อชงแะไรน้องมัว่า แต่ว่าแถวนี้นี่หว้วยบุมีไฟกันไม่สวย,ยดินเหลาเนาะอ่าออดินเหลาฉันเหลาไปหรือพิษไปฟานไปไหมแม่แม่คือเบาเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังอยู่เหนือพุนช่วงนี่อีกบดนดอกแต่ว่าค่าค่ากอ้อนนะเท่าไหรกเก็บว่าท <exclude> ันหู้บุญท่นหู้บอหู้แต่ว่ามีเนาะแต่ว่ายังบุญทันหู้ราคาครับเอาถามชื่อผู้ใหญ่เพิ่นมุ่งนั้นกับหู้ คอยกับผูู้คือกัดเฮ้ยบุญกับบูู้รอกอะนี่ถามไอ้ท่องมีแล้วไอ้ท่องมีเจ้าูแล้วื่อเพื่อนะลืมถามคือกันออ้กับว่าใช่บัดเพื่อนบัดู้ซื้อเฮาบัดกูคนเราอะแล้วฉันเพื่อนว่าสิมาจับมือแล้วอ่าแล้วเราไปใช้การพี่ตุ้นหูจักเราเนาะเดี๋ยนี่ด้นพูจักว่าบอกไหนโอ้ไปคนดังเลยตัวฉันดังเลยนะวันนี้คุณขอนจะอูปน้ำตี มี่ย้อนไปแล้วสามสาวพอนแลยวสบายดีเนาะเออถือว่าสาวพอนจดอยู่สาวพอนเราเว็กเนยแต่เพื่อนเป็นสดแต่ว่าคอยกับโบมคอยกมีโอกาสเถอะนึงสาวพอนสบายดีเราหอดบอสบายดีเท่าเน้อเพราะว่าโอ้คิวพันยาวได้สาพอนแต่ว่าเราไปเห็นไปนี่ถือว่างานเรานี้ทั้งฟังทงฟังไทยช่วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราได้ลูกแล้วเนาะได้ลูกแล้วน้องฉันก็น้องเข่าเอาน้องใบเข่าไอซาเราได้ไอซาเราได้บารเม็กน่ะได้แบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่ารู้เรมีไอเซนเซอได้พรวดีเซนเซ่นะได้พรวดีอะไรกับเพิ่นเนาะเราตาขุนเวลานาทีย่ำได้เอาเนาสซาเตียวกับยากพ่ออยู่บางคนนะนะยากพ่ออยู่เนาะแต่ว่าถ้าคือที่ผ่านมานี่คอยคอยไปไหว้เนาะ เออเนาะฮะโดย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 คือว่าอะไรเนาะอ่าอันคือบ่าวพรกัเอ้ยบ่าวแมนสาวพรบ่าวแม็กกัโอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวนี้นี่คือว่าไปชายกะมีแต่คนหูจักเนาะขยาวยคือกันนัเนี้ยไปชัยแรกะไปตลาดดงเห็นกัมีแต่คนด้าหูบแหละแต่กะคือเคยเคยคือยู่บ่าว่าสิมาฮอดอยู่นี่ขยาวยเนาะแบบมาแบบสุภาพเลยเนาะไว ว่ายลีนเหรอเดี๋ยไปตั้งโตเลยหยางกันเนาะมายางเดินไปเกือบทุกอย่างเนาะโอ้จอาอดีใจนะเนาะเพราะแต่ก่อนมีเรอาน้ำไม่น้ำมันไปหาเลขไปหาใคยเนาะบัดนี้โดนห่วยไปทั้งใดกับมีขอใช้คู่แน่เ้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเอออย่าว่าคอยว่าท่านชิดน่องน้องน้องเพิ่นสิมาจักมือหนิชัน,นหัวาจักมือเลยสิมาจักมือเนาะหนิเนาะยังบ่ฮู้เออเพราะว่ากลัวสิได้มาบาทนึงเนาะมันบ่แม่นของค่อยอ่าจักจักปีแล้วนี่สิได้มามันแปดปี8ปีหา่างในฮ้องกันโอ้ยค <c oughs> ือเว้าแหี่ยชาว่าเงินล้านนึงนี่ พอได้แต่ค่ารถกับกินนะกับเมื่อนี่อย่างยากแล้วเนาะเพราะว่ามากระสามแสนเมื่อกระสามแสนวันนี้ชื่อยูซูกินอีกเนาะอ่ายังเหลือเท่าไรพี่เนาะไปสองคนเด็ก็ประมาณหกเส้นอ่ากินในขลนรแน่อ่างยังเบรกับได้อ่เนาะยังบรกับรับ คือมานี่ลูกน้อยเพิ่นกระไลเบาหน่ผู้ผู้น้อยนี่หรือว่านางตักเออเพิ่นไล่นางตักเนาะเออแต,แต่แต่ว่าทางนนั่งกบฮะเออเนะอาะเอออะไรเพิ่นโอ้ยนะเนาะเออเฮเว้าเว้าแหล่เพิ่นนี่น้องเนาะเฮ้ยจะห้ทุงสวนเซตเตกับบูนะี <c> ่ <oughs> <c oughs> มันเป็นยังไงอ้าอ <c oughs> ้อาอ้าเอา <c oughs> โอ้เนาะ อ่าโบยังเหลือจากอันในบ่อเนาะหมดแล้วถุงใหม่ได้หมดแล้วหมดแล้วข่อยก็พุ้ยไปเลยนะขาดไปเลยเป็นไรชั้นอ่าจะว่าข่อยว่าชั้นว่าทีเจ้าท่องบ่โอ้แนมเบิ่งคืออยากอากุมๆใช่ดอกได้จากเดือนแหละสี่เดือนเออสี่เดือนแังที่เข้าหาเดือนอ่าอ๋อดีใจนะไปตรวจแล้วบ่อได้ชายหรือยิ่งนี่เอ่อ ผู้หญ no. ิงๆเนาะวันน no. ี้ต้องเป็นชายแน่นอนแหละอ่าเป็นชายก็ดีในในใจอยากได้ชายิงเนาะคู่กันเนาะชายกับหญิงได้ไม่หญิงได้แต่ผู้ชายเจ้านะเอ้ยบ่มีแล้วเจ้าบดนี้เจ้าหาพ่อยังบ่ทันได้เด้ีเฮาก็เอาลูกพอแล้วพอแล้วเนาะเเป็นไดได๋ทรมานแฮงเจ็บท้องครึ่งชั่วโมงเื่อออกเนาะ คหาอเนาะเตาเตามาแล้ว้้เลย <c oughs> ที่นอนเน,นาะคากะีชาเตวรอเงินจะเรียกอนดในนอนเลยไ,ได้อยู่หรอกคือคอยเบ้าและคอยบอลัดเ้วยคอยนานน้อยเยอะเกมาล่อะชาเตวอจังชั้นจังีิตู้เย็นนะนะบอดอกเนะบบาะบัจีขึ้นแม่บ้านนะเพ่ก็เขามานีกรเนาะ บอกแต่ว่เฮ้ยบอกเราลุ้นเลยเนาะถ้าเราลุ้นบึ้งเลยติดตามแล้วบอช่องพ่อน้องมินนี่นะยังไม่เห็นอยู่เออติดตามบึ้งไหมมันเห็นแล้ว่ะที็นแล่ะเห็นว่ะที่น่ะลอยไปเช็ดลอยไปที่น่ะจะว่ายังโบขึ้นอยู่นี่โพดโพได้นี่เนาะแม่มีมันต้องมีแล้ววะให้ติดตามมาได้แล้วโบโบเห็นที่คืออะไรก่อนนี่บ่อตาบ้านเฮา พอน้องมินนี่แชนแนลเฮ็ดป๊บอ่ะม <laughs> uh ัดอะไรเนาะคือว่าบาตาก็อกคลิปดุอยู่พี่น้องเออเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นอะไรเนี่ยเนี่ยกระติดตาดปั่งโอ้โห้นี่ทั้งหมดเลยนี่นี่เอาคลิปที่ถ่ายนี่ก็สิลงพอน้องมินนี่แชนแนลอยแหละเนาะ ว่าเลิกอมีสายโทรเข้ามาพี่น้องเนาะทางแม่อ้อยเพิ่นโทรเข้ามาพี่น้องเลยแม่เพิ่นอาจจะมีเบียร์ว่าน้ำเนาะเดี๋ยวจังใดก็คือสิได้โหอันญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเบิร์ก่อนที่จบคลิปก็ใช่ๆเอาเงินให้สาวจอยซื้อบัตรเติมเงินก่อนพอแล้วพอเราเบิ่งคลิปให้อ่ะสาวจอยเนาะเดี๋เด้อยอ่ะเด้อของเจ้าน้อยสิปิ้วน้อยสิปิ้วอ่าแล้วกเบิร์เบิ่งนอึ๊บอ่า อันนี้เจ้าเนาะช่วยอ่าคาขนมขนมพี่น้องเนาะห้าสิบพันพี่น้องเลยสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะโอ้ยเป็นใจเลยลูกชาวนี่ฮะโอ้ยตำโต๊ะแล้วเนาะเนาะสบายดีจะเอาช่วยเนาะโดยโดยโดยพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตไปหับสายแม่พ่นก่อนพี่น้องเนาะเอาโอ้ยตกใจเกันเคี้ยวเลยเนาะสบายดีเอ้ยโดยคืองามเนาะ ะคืองามแทพเลยนี่จกเลยโอ้ยย่องชองเรือเลยเนาะโอ้ยมากนี่จะคืองามโอ้ยย่องเอาเมื่อไหร่กะเก่งน้องใม้เนาะอโอเคพี่น้องเนาะจังได้กะเอาไว้พบไปพ่อกัะบบตาในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะได้กะฝากขอบมาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแห่งใจในน้องพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย